พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา การนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรดังนี้พระบรมมหาราชวัง บริเวณสนามตรงข้ามศาลาสหทัยสมาคม พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ โปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรอง สำหรับประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวัง สามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนืออุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจากสนามหลวง มีบันไดเลื่อนขึ้นลง ใกล้ประตูมณีนพรัตน์ เข้าออกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทางประตูสวัสดิโสภา ตรงข้ามกระทรวงกลาโหมเท่านั้น